เนี่ยครับพี่น้องเนาะ มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนก็มาถึงที่เจดีย์บ้านปางนะฮะ เขากำลังจะสร้างเจดีย์ใหม่นะครับเนาะ ดูนะครับ จะสร้างเจดีย์ใหม่ที่บ้านปาง มนก็เลยมาอะไรนะ มาถ่ายให้ดูนะครับพี่น้องเนาะ เราก็มาทำบุญด้วยนะครับ ดูที่ คือบ้านปางเนี่ยหมายถึงว่ามันไม่มีภูเขา มันไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วมนก็เลยมาเที่ยวเนี่ยครับ ตรงนั้นก็จะมีทะเลสาบนะครับ ดู คือมันสุดยอดอะ มันแบบว่า <laughs> มันไม่มีภูเขาจริงๆ แต่ตอนเช้าก็หนาวมากๆ นะครับ ฝั่งตรงนู้นก็จะมีทุ่งนานะพี่น้องเนาะ มีทุ่งนา แต่บนนี้ก็จะมีเจดีย์ที่เขาจะสร้างใหม่นะครับ ดู นี่ครับ เมียมั่งน่ะ เมียเคยถ่ายก็ ถ่ายก็กล้องหมู ถ่ายปอกก็กล้องหมูกันเลยนะ เนี่ย เมียถ่าย เนี่ย เมียจุกกันนะ เมียถ่าย เนี่ย มาเที่ยวข้างหมดแล้วครับ นะ เจดีย์ใหม่นะครับเนาะ พี่น้อง เจดีย์บ้านปางเลยค่ะเนาะ แล้วที่นี่ก็เขาก็จะสร้างวัดสร้างอะไรอยู่ตรงนี้นะ มนก็ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ นี่ คือมันไม่มีภูเขาหรือมันไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับ มันเหมือนทะเลทรายอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทะเลทรายหรอก มันก็เป็นทุ่งหญ้า แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้าแล้ง มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ถ่ายให้พี่น้องดูให้มันสุดหัวสายตานะครับพี่น้องเนาะ แล้วมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ จะมีหมู่บ้านอยู่ตรงนู้น แล้วก็จะมีรอบๆ คนแบบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมามั่งนะครับ แต่ว่าคือมันเป็นเมืองที่ไม่ค่อยเจริญ ไม่ค่อยเจริญนะ เขาก็เลยไม่ได้จัดแบบเป็นท่องเที่ยวนะครับ ก็เลย ก็แต่มนว่านะ ถ้าเป็นประเทศไทย เขาก็จะมีคนบริจาคนู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดู แล้วยังไงก็ถ้าพี่น้องคนไหนเห็นชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจให้มนหน่อยนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเสร็จสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ มนก็จะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ สวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย พาน้องดินมาเที่ยวเลยนะครับ จากที่ทะเลสาบนู่นเราก็จะมาเที่ยวบนเจดีย์นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ มาเลย ชูเขาถ่ายเขาป้อปุงก็ นายหังอ่ะ เจอหังอ่ะ นายผองเนี่ย นายผอง ไอ้ปังอะไร ไอ้ปัง มาคือพี่น้องให้ป้อปุงน้ำเก่ามา ไอ้ก้นเต็มลีกเขามันจำจังใหญ่ป้อนั่นมา เนี่ยครับ ไปหลูเงินมาวะ ไปทำบุญมาเหรอ
ไปทำมาแล้วครับ
ทำเท่าไหร่
ทำ 2,000
2,000 จ๊าด
2,000 จ๊าด
2,000 จ๊าดก็ประมาณ
ประมาณ 70 บาท
70 บาทหรือ 60 กว่าบาทนั่นแหละเนาะ แล้วแต่นะ โอเค งั้นก็ถือว่าได้มาเที่ยวที่นี่ก็ได้บุญด้วย ได้มีความสุขด้วยเนาะ
สร้างพระธาตุ สร้างพระธาตุอันเนี้ย
สร้างพระธาตุ สร้างเจดีย์ นั่นแหละ สร้างเจดีย์ครับ ไหนโทรศัพท์ลูก ดูโทรศัพท์น้อง หน้าจอแตกหมดเลย ดูสิพี่น้อง เอาไปตก เฮ้ย อุ้ย มันไม่มีภูเขาอะไรเลยครับพี่น้อง ดูสิ โคตรหนาวเลย เวลาร้อนก็ร้อนจัด เวลาหนาวก็หนาวจัดนะครับ เดี๋ยวมนจะพาไปดูพระพุทธรูปนะครับ ที่สร้างยังไม่เสร็จเนาะ ว่ามันเป็นยังไง ว่าพระพุทธรูปกับที่นี่กับประเทศไทยมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ พี่น้อง สาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญ ขอให้เฮงรวยๆ ปังๆ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกเพจทั้งหมด ลูกแฟนคลับทั้งหมด ขอให้เฮงๆ รวยๆ ขอให้สวยตลอดไป ขอให้มีคนรัก ขอให้มีคนที่เมตตานะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ แฟนคลับทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งหมดทุกๆ คน ไปดูพระพุทธรูปดิ
นั่นน่ะ อันเขาก่อเฮ็ดนั่นน่ะ
ไปดูดิ อันหังก็ อันหังก็
อันเขาปืน อันเขาหลองอันนั้น อันเขาเฮ็ด
เนี่ยก็ที่เขา
เขาเอาตั้งหัวลงหลอดินขึ้น
ที่เขาหล่อ ที่เขาทำพระพุทธรูปนะครับ เขาก็ทำเอง นี่ ၵေႃႈလႆႈၶွင်ပိူၼ်ႈလႆႈမႃး ၵေႃႈတေထၢမ်မႃး မိူဝ်ႈတွပ်ႇမႃးမႃးၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တီႈၶဝ်ထမ်းၼႆႉ เนี่ยครับ เขาทำพระพุทธรูปนะ ในหมวนก็คือแบบว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวหรอก คือมีอะไรแปลกๆ ก็อยากให้รู้นะครับเนาะ สาธุ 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 มันมีหวังจ้อยก็ใส่ไปในวัดเนี่ยแหละ ใส่ไปเนิ่นด้วยขอบเนี่ย เอาหวังจ้อยมาเกิดว่ามันมีเนี่ย เอาถ่ายรูปมากัน ไว้เห็นละ โอเค โห ยุงเตอร์บะ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ ที่ม่วนมาถ่ายรูปบรรยากาศที่เจดีย์ที่กำลังสร้างนะครับ พระธาตุอยู่แห่งนี้นะครับ อยู่บ้านปางหนองก้านะคะเนาะ ตอนนี้มนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ ที่นี่มนก็อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าแปลกหูแปลกตายังไงบ้างนะครับ ว่าบ้านมนมียังไงบ้าง แต่ว่าไม่ได้เจริญมากหรอกนะ แต่ว่าก็พยายามสร้างให้มันดูดีขึ้น พยายามสร้างให้มันมีที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ท่องเที่ยวก็ยังไม่มา เพราะว่าโควิดยังติดอยู่นะครับเนาะ มนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ